ใครอยากได้รถ crossover ค่ายที่แบบว่าเน้นในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ อย่างค่าย Mazda ป๋าแนะนำคันนี้เลยนะครับ คันนี้ก็คือรถ Mazda CX-3 นะครับ เป็นตัว base นะครับ 2.0 ตัว base ปี 2022 ใหม่กริบๆเลยนะครับ ใหม่เพียงแค่ 18,000 เท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่ชอบการออกแบบดีไซน์ของค่าย Mazda เนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยออกแบบให้มีความเป็น crossover นะครับ ก็คือมีความเป็นสปอร์ตลุยๆ มากขึ้นนะครับ แต่ในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างอนุรักษ์นิยมในสายของ Mazda นั่นเองนะครับ และนี่คือสภาพความใหม่นะฮะ สีบางกริบทั้งคันเลยอยากให้คุณลูกค้ามาดูด้วยตาของตัวเองเลยนะครับ ดูความ เป็นออปชันของเขานะฮะอ่ะออปชันที่ป๋ามองว่าคันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความปลอดภัยก็ค่อนข้างมีเยอะนะครับ ตรงนี้นะครับก็มีไล่มาจากด้านขวามาทางซ้ายนะครับ ตรงนี้ก็มีระบบ iStop ให้นะฮะด้านล่างนี้นะฮะก็จะเพิ่มความประหยัดเวลาเราจอดรถติดไฟแดงนะครับ และตัวนี้ก็ให้ Cruise Control มาให้ และตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าระบบ multifunction นะครับ ก็ควบคุมเครื่องเสียงจอตรงกลางแบบนี้นะครับ จอตัวนี้ก็เป็นทั้งระบบสัมผัสนะครับ แล้วก็เป็นระบบของเหมือนกับ iDrive นะครับ ก็สามารถหมุนเป็นจอยสติ๊กตรงนี้ควบคุมได้นะฮะ เพิ่มเสียงลดเสียงแยกตรงนี้ แล้วก็เป็นเบรกมือไฟฟ้า ปรับโหมดการขับขี่ โอ้โห everything jingle bell นะครับ อยากจะดูออปชั่นเต็มๆ เดี๋ยวป๋าทำคลิปให้ แต่ที่อยากให้ดูสภาพมากกว่านะฮะ สภาพความใหม่ดูนี่นะครับ รถเขาบอกต้องดูเบาะคนนั่งนะครับ เบาะคนขับนะฮะ ถ้าเบาะคนขับเนี่ยกริบๆแบบนี้แสดงว่ารถใช้น้อยแน่นอนนะครับ นี่การออกแบบดีไซน์นะครับ เป็นปีกหุ้มหนังแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวของคอนโซลก็ใหม่กริบๆเลยนะครับ เอาล่ะครับสำหรับ Mazda CX-3 ตัวนี้ปี 2022 นะครับ บอกเลยว่าผ่อนสบายเริ่มต้น 12,000 เท่านั้นเองนะครับ ใหม่ๆแบบนี้ไม่ต้องออกป้ายแดงครับ มาออกกับเราได้เลยนะครับ